ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์นะครับ ส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เราฟังการวิเคราะห์ดาวโจนส์คืนนี้กันดีกว่านะครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนฟันผิดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้าฟันหนึ่งคงจะเด้งวันว่างนะครับ ดาวโจนส์ประจำวันที่2 เดือน 3 64 ดาวโจนส์เปิดบวกนะครับแต่บวกไม่เยอะครับ537 537บวก86นะครับ86ดาวโจนส์คืนนี้ถ้ามอง ถ้า มันมีจุดสังเกตสำหรับผมวันนี้คือเมื่อวานนี้ นี่มา5เช้าบ่ายเลยปิดดาวโจนส์5อันนี้เป็นข้อสังเกตเองนะครับ แล้วเผอิญวันนี้ผมได้เด่นดาวโจนส์ผมได้เด่น27ไง27มาตัวหรือจะมาคู่ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งวันนี้นี่คืออีเช้าบ่ายมันไหล7ซึ่งมันชนกับตัวเปิดเลย37ท้าย7ผมว่าน่าจะท้าย7หรือไม่ก็7อยู่หลัก10นะประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรอย่างหนึ่งที่สังเกตนะครับที่สังเกตเลยวันนี้หุ้นเปิดบวกสำหรับหุ้นเช้านะเปิดบวกปิดลบหมดดาวโจนส์เปิดบวกไม่เยอะนะครับโอกาสปิดลบก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้ยืน7เป็นหลักก่อนครับดาวโจนส์วันนี้ฟัน7นะครับ จ่อครับ27 37มาแล้วมาอีกเป็นไปได้นะแต่ผมจะมีแนวทางนึงให้อธิบายฟังอีกทีนึง67 87 97ครับ97 100ใส่2ครับเพราะว่า ไม่2ก็5คงที่เหมือนเดิมผมว่า100นะ แล้วที่ข้อสังเกตอีกอย่างนึงคือมันเปิด10แต้มครับมันเปิด10แต้มโอกาสที่จะเป็น0กับเป็น10แต้มเหมือนเดิมเป็นไปได้นะครับชุด10แต้มมีอะไร19 28 37 46 55ซึ่งเปิดมี37ไปแล้วผมเลยตัด37ไป1ตัว55ผมไม่ชอบ กันไปครับ3หางนี่กันไปนะครับ วันนี้ดาวโจนส์จะมี7หาง กันเผื่อ10แต้มและผมมีจุดสังเกตอีกอย่างนึงคือแป๊บนึงนะครับ ถ้า10แต้ม10แต้ม10แต้มโอ้แต่ถ้าลบมันจะยุ่งยากนะ ถ้าลบมันจะยุ่งยากมากเลยจับไม่ได้เลยแต่ถ้าบวกมันยังโอเคมั่ง ถ้าบวก76แป๊บนึงนะครับ ผมดูตารางพร้อมไปด้วยไง9746ก็สวยเหมือนกัน แบบนึงนะครับ2877ผมว่า7น่าจะมาแล้วกันผมไม่จับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะปิดบวกหรือปิดลบ เน้นไปที่7นะครับเน้นไปที่7แล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเข้ามาดูแล้วไม่ชอบ เข้ามาดูแล้วไม่ชอบก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ไม่ต้องมา dislike กันเนาะ dislike ก็เก็บไป dislike ช่องคุณแล้วกัน ช่องคุณคงไม่ค่อยแม่นผมว่าดูแล้วถึงมากด dislike ช่องอื่นคนอื่นเขา <laughs> ดาวโจนส์คืนนี้ประมาณนี้ครับดาวโจนส์คืนนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมฟัน7และ2มาก็ต้องขออภัยนะแต่ถ้า2มาผมก็คือให้ยืนเป็น10แต้มก็คือ28ผมก็เลยการ28ไว้ ตัวแปรวันนี้มีไม่มากไม่มายมากไม่มากไม่มายครับ ลุ้นกว่าคือจะปิดลบหรือปิดบวกเท่านั้นเนี่ย <laughs> ผมว่าปิดลบตาม อะไรอะตาม หุ้นเช้าเพราะว่าหุ้นเช้าเปิดลบปิดบวกหมด แล้วลงลบถล่มทลายกันหมดเลย ดาวโจนส์ก็คงลบครับดาวโจนส์ก็คงลบ ถ้าใครมันจะมีอย่างนึงถ้าใครชอบเล่นชุด10แต้มก็จัด10แต้มมาเลย5หาง3773อาจจะมาก็เป็นไปได้นะครับ เนาะวันนี้มีแค่นี้เนี่ยที่ผมมั่นใจชุด7ถามว่าทำไมถึงมั่นใจชุด7เพราะว่า เห็นท้าย7เปิดท้าย7มันน่าจะมี7ที่ยังคงอยู่ เหมือนนิเคอิเมื่อเช้านี้ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ